สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพบกันกับ Pick a Card นะคะ มี 3 กองเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคนที่กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องกดกระดิ่งกดติดตามอะไรก็ตามนะคะ และคอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันมาโดยตลอดนะคะกำลังใจที่ support กับช่องนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ที่ รับฟังนะคะ แล้วก็ไม่เลื่อนผ่านโฆษณานะคะ เพราะว่าโฆษณาที่เราที่พวกคุณดูกันนะคะ ก็จะเป็นส่วนต่างหนึ่งที่จะนำไปทำบุญนะคะ โอเค หัวข้อในวันนี้ขอดูก่อนหัวข้ออะไร หัวข้อเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่มีชื่อว่าถ้าเราได้คบกันแล้วกับคนนั้นนะคะ จะเป็นอย่างไรถ้าเราได้คบกันนะคะ มีทั้งหมด 3 กอง กองที่ 1 หัวใจกองที่ 3 The Sun ดวงอาทิตย์นะคะ กองที่ 4 Infinity นะเอ้ย กองที่ 1 หัวใจ กองที่ 2 The Sun กองที่ 3 Infinity โอ้มากองที่ 4 ได้ไง โอเคนะคะ เดี๋ยวเราตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงคนที่คุณอยากคบเลยนะคะ โอเคค่ะ มาเลือกไพ่กันเลย สวัสดีค่ะ กองที่ 1 หัวใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะว่า ถ้าเราได้คบกับเขาเราจะเป็นยังไง อาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ ต้องไปบวกกับสถานการณ์ที่เจอด้วยนะคะ Ace of Pentacles ถ้าเราได้คบกับเขานะคะ เดี๋ยวขอเปิด 6 ใบ จะเป็นอย่างไร Three of Swords Three of Pentacles Four of Pentacles ขอไม่อ่านกลับหัวนะคะ King of Swords แล้วก็ Eight of Pentacles รู้สึกว่าไพ่กองที่ 1 นะคะ เราจะเป็นอย่างไรและสถานการณ์จะเป็นยังไง มันจะมีความมั่นคงเรื่องของการเงินการงานเข้ามานะคะ จะรู้สึกแบบ ปลอดภัยเรื่องของการเงินการงาน แต่ว่ามันจะมีอย่างเดียว เพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเครียดมาก เครียดจนแบบ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจนเหมือนต้องแบบไปหาสิ่งที่แบบมัน fulfill มากยิ่งขึ้น เพราะว่าทั้งสองคนอาจจะเป็นคนที่ ชอบทำเงินทำงาน แต่ไม่ค่อยได้ใส่ใจความสัมพันธ์ มันก็อาจจะมีบางคนหรือว่าบางช่วงที่จะต้องละเลยในบางเรื่องไปนะคะ อาจจะไม่ได้เติมเต็มในเรื่องอย่างว่า ในคู่นะคะ แต่เรื่องของการเงินการงานเนี่ยคุยกันแบบได้เต็มที่สะบัดหันแหลกมาก แต่เรื่องอื่นมันคุยไม่ได้ หรือไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กัน ไม่มีความโรแมนติกนะคะ แต่ว่าเรื่องนั้นน่ะมันจะเป็นอะไรที่มั่นคงและไปกันได้ เหมือนเกิดมาเป็น partner เกี่ยวกับการเงินการงานซะมากกว่า แต่เรื่องนั้นจะไม่มีอะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะไม่ค่อยเติมเต็มกันนะ แล้วเขาก็มองว่ามันก็โอเคนะที่เป็นแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นคู่ที่ต้องอยู่กันไปในระยะยาว มันต้องมีเรื่องของการเงินการงานเข้ามาอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าเป็นเรื่องเนี่ยเรื่องนั้นมันไม่มีจริงๆ มันอาจจะไม่ค่อยหวือหวาอยู่แล้วนะคะ ปัจจุบันอาจจะไม่หวือหวายิ่งคบกันไปยิ่งคุยกันไปหรือว่าแต่งงานกันไปหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันก็อาจจะยังเหมือนเดิมไม่มีความโรแมนติกเกิดขึ้น ทั้งเราและเขานั่นเองเนาะ ต่างคนต่างอยากจะทำงานทำมาหากินเพื่อตัวเราและครอบครัวนั่นแหละนะคะ เผลอๆไม่อยากมีภาระเพิ่มเติม แต่ทั้งนี้มันเป็นห้วงความคิดของตอนนี้เนาะว่ามันจะเกิดอะไรยังไง มันอาจจะเป็นแค่บางช่วงบางเฟสในระยะเวลาของคู่ของคุณนั่นเองเนาะอาจจะไม่ตลอดชีวิตก็เป็นไปได้ แต่ภาพรวมคือการงานและการเงินเนี่ยต่างคนทำงานทำเงินอย่างมั่นคง บางคนนะคะได้คิดทำธุรกิจร่วมกันถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะ อาจจะมีธุรกิจทำร่วมกันในครอบครัว สองสามีภรรยาหรือว่าเป็นแฟนกันก็ทำธุรกิจร่วมกันแล้วนะคะ เป็นการทำธุรกิจที่มีการสื่อสารกับลูกค้ามากมากหน้าหลายตา อาจจะมีลูกค้าหรือว่าอะไรก็ตามที่มาพัวพันนะคะ อะไรประมาณนี้นะ แต่ทั้งนี้ก็มีความมั่นคงต่อกัน อาจจะมีนอกลู่นอกทางในบางคนบางครั้ง แต่ก็ไม่ได้แบบ แตกแยกออกจากกันอะยังมีความรักความอะไรให้กันอยู่ นะคะ แค่มันไม่โรแมนติกเฉยๆ เดี๋ยวขอดูไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ Unrequited Love Deception Release your ex Very soon แล้วก็ this could be the one มันเป็นคู่แท้กันนั่นแหละเพียงแต่ว่า Unrequited Love กับ Deception เกิดขึ้นก็หมายความว่า มันจะมีห้วงระยะเวลาแบบนั้นแหละที่ทำให้พวกคุณทั้งสองคนไม่ลงเอยต่อกันที่ดี แต่ว่ายังพูดคุยกันทำมาหากินไปด้วยกันได้ดีอยู่ แต่เรื่องนั้นอาจจะไม่หวือหวาไม่โอเค มันก็เลยต้องมีการแบบแอบซ่อนใครสักคนหรือว่าหลายๆคนก็เป็นไปได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขานะคะ Very soon ในที่นี้ก็คือแบบ อาจจะมีเรื่องนั้นเกิดขึ้นจริงๆนะคะ เรื่องสามเศร้าหรือว่าอะไรก็ตามที่มันจะเป็นอุปสรรคปัญหาในชีวิตคู่นะคะ แต่พวกคุณก็พยายามที่จะเข้าใจสถานการณ์และ release มันออกไปทั้งคู่เลยเพราะว่าต่างคนต่างรักกันดีนะ ไม่ใช่ไม่รักกันเพียงแต่ว่ามันไม่มีเรื่องอย่างว่ามันก็ ไม่ค่อยโอเคอ่ะ แล้วคนนั้นนะคะ อยากจะฝากบอกอะไรกับคุณอีก มันอาจจะเป็นการอยากฝากบอกอะไรกับการปฏิบัติตนก็เป็นไปได้นะคะ Mirror อ่ะ Mirror Chaser Date Addiction Passion Talking โอเค ความสัมพันธ์นี้เขาอยากบอกว่า เขากับคุณอยากจะปลุกไฟอีกครั้งหนึ่งนะ ไม่ว่าสถานการณ์เคยหรือหวือหวากันไหมหรือไม่เคยก็ตาม แต่เขาอยากจะปลุกไฟกับคุณ ในที่นี้ไม่ได้มองว่าเขาไปวิ่งตามคนอื่น หรือว่าไปเจอใครใหม่นะ แต่เป็นสถานการณ์ของคุณสองคนที่มันไม่มีความโรแมนติกเลย เขาอยากจะบอกว่า อ่ะ มาดูกันละกันสิเผชิญหน้าเข้าหากัน mirror เกิดขึ้น เผชิญหน้าเข้าหากันก็คือว่า เราพูดคุยกัน face to face ดูซิว่า เราสามารถที่จะออกเดท มีความรักความสัมพันธ์แบบคู่อื่นที่เขาจับมือถือแขนกันได้ไหมนะคะ คือจริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้มันไม่แยกออกจากกันหรอก เพียงแต่ว่ามันไม่มี passion แล้วไง แล้วทีนี้เขาบอกว่าเขาอยากจะแบบ อยากเดทอีกครั้ง อยากจะแบบ addict เสพติดบางสิ่งบางอย่างในตัวเราอีกครั้ง อยากมี passion อยากพูดคุยให้มันเข้าใจณจุดนั้น เราอาจจะแบบไม่ค่อยชอบพูดเรื่องนั้นนะคะ หรือมันก็อยากพูดแหละเพียงแต่ว่าสถานการณ์มันไม่พาไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค มันต้องพูดคุยกันมากกว่านี้นะคะไพ่กองที่1ตรงไม่ตรงยังไงสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไพ่กองที่2นะคะ The Sun เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะว่า ถ้าเราได้คบกันกับเขาคนนั้นนะคะ จะเป็นอย่างไร Four of Swords ขอเปิดทีเดียวเนาะ Four Wands นะคะ The High Priestess The Fool The Magician แล้วก็ Seven of Swords ถ้าได้คบกันนะคะ มันจะมีปัญหา กันตรงเรื่องของคำพูดมากกว่า แต่ว่า ก็ยังอยากเป็นครอบครัวกันนะคะ ภาพรวมเลยก็คือว่า ต่อให้รู้สึกว่าไม่ชอบคำพูดของกันและกันเท่าไหร่ก็ตาม แต่มันยังมีความรักความสัมพันธ์ที่แบบ ยังต้องค้นหากันเรื่อยๆ มันต้องแบบ getting to know each other กันตลอดเวลาเลยนะคะ มันเหมือนจะหยุดนิ่งแต่ก็ไม่ใช่นะ มันยังมีความแบบ flirt กันตลอดเวลา คือไพ่ The High Priestess เกิดขึ้น แล้วก็ The Magician เกิดขึ้นเนี่ย เอาตรงเลยเป็นความสัมพันธ์ที่มีเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลกันเยอะมาก คือตอนจีบกันอาจจะแบบ เล่นตัวกันบ่อยหนึ่งเล่น mind game กันด้วย แล้วพอตกลงปรงใจกันเป็นครอบครัวเลยก็ตาม มันยังมีเรื่องนี้อยู่นะ คือจนแอบหวั่นไปว่าเราจะเจอเรื่องนี้กับ เหมือนเราจะเจอปัญหานี้ในแฟนของเราเนี่ยไปอะไรกับใครไหมอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่รักกันแต่บางคู่อาจจะไม่ผูกมัด หรือว่ารักกันแต่ว่าไม่ค่อยให้ความ สนใจในบางเรื่อง แต่ก็สนใจในบางเรื่องงงไหม คือแบบเรื่องบางเรื่องไม่ควรสนใจแต่กลับใส่ใจ แต่เรื่องบางเรื่องควรจะใส่ใจแต่กลับไม่สนใจอะไรประมาณนี้นะคะ มันสลับกันก็เป็นไปได้นะ ส่วนเรื่องของคำพูดเนี่ยจะชัดที่สุดเลยนะคะ อาจจะเป็นคนที่ต่างคนต่างแรง แต่มันจะมีคนหนึ่งที่เงียบๆนั่นแหละอาจจะเป็นตัวเรานะคะ ที่เงียบๆนะพลังงานนะคะ เงียบๆไม่ค่อยอยากจะทะเลาะหรือว่ามีปัญหาอะไรกับใคร แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ใช่ ทั้งนี้นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันจะถูกละเลยบางอย่างด้วย แล้วมันจะมีคนคนหนึ่งเนี่ย ที่ชอบเข้ามาดูไพ่บ่อยๆอย่างเงี้ยแหละ หรือว่าเข้าไปทำบุญขอพร ให้ความรักความสัมพันธ์ดีขึ้น ให้ครอบครัวมันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เป็นการขอพร แต่ว่าในใจเนี่ยคุณก็ต้องแต่ว่าการกระทำคุณก็ต้องปฏิบัติเช่นกันนะคะ ไม่ใช่ไปแค่ขอพรเนาะ คำพูดคำจาก็เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าคุณหรือเขาก็ตาม ใครก็ตามที่เป็นมือถือสากปากถือศีลนะคะ ก็พยายามลดตรงนี้ด้วยนะ ถ้ามันมีโอกาสได้แต่งงานกันจริงๆ มันเหมือนมีโอกาสที่จะได้แต่งงานกัน หรือว่าเป็นครอบครัว ระยะหนึ่ง แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นตลอดไปไหมนะคะ เพราะว่าดูจากไพ่ The Fool แล้วมันมีแนวโน้มที่จะ ได้มีโอกาสเป็นคนรักกันในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่ไม่แน่ใจว่าตอนไหน อาจจะในช่วงระยะเวลาวัยกลางคนหรือว่าอายุ 40-50 นู่นนะคะ ถ้าคนที่มีอายุแล้วนะคะ แต่ถ้าตอนนี้ ก็เป็นแฟนกันอยู่นะ แต่มันระหองระแหงบ้างนะคะ ให้บอกโปรดรู้ไว้เลยว่าจริงๆมันก็เหมือนเดิม เพียงแต่ว่ามันถูกละเลยไป มันก็ไม่เหมือนเดิมใช่ไหมอ่ะ มันยังคบกันเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิม โอเคนะคะ ต้องขออภัยในการพูดผิดพูดถูกเนาะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ The Romance Angel อยากบอกอะไรกับเรา แต่คนที่คุณนึกถึงเขาจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึก fulfill ทุกด้านนะ แต่แค่คำพูดของกันและกันบ่ได้ ของกันและกันเฉยๆ มีบ่ได้ <laughs> ของกันเฉยๆนะคะ Express your love นะเหมือนที่พูดไป Deception Unrequited love Release your ex ฮะ เกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ย ไพ่เด็กเนี้ย ทำไมขึ้นแบบเนี้ย Healing family issue ถ้ามันมีปัญหาครอบครัวเนี่ย โอ้โห มันจะมีปัญหาครอบครัวบ่อยแน่เลยคู่นี้ ถ้าคบคุยกันไปนะคะ หรือว่าแบบ อยู่ๆกันไป มันต้องแสดงความรักความสัมพันธ์ที่น่ารักออกมาด้วยนะ ไม่งั้นมันจะแบบมีปัญหากันตลอดเวลานะคะ นางฟ้าฝากบอกมานะ มันจะเกิดปัญหากันตลอดเวลาเลย เพราะว่าคุณไม่ค่อยแบบพูดถูกหูกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย พูดไม่เข้าหู มันต้องแสดงนะคะ การกระทำอย่ามือถือสากปากถือศีลอย่างว่าแหละ บางครั้งเราต้องแสดงการกระทำที่มันหวานๆ Paradise นะคะ เห็นไหม Paradise Love The Grim Reaper Photograph นะคะ The Dragonfly แล้วก็ Wedding Rings นะคะ มีโอกาสที่จะได้ควงคู่กันอยู่นะ ระยะเวลาหนึ่ง แรกๆมันจะหวือหวาอยู่แหละ เหมือนที่เคยจีบเคยคุยเล่นเกมมาเกมกัน แต่พอนานๆไปเนี่ย ถ้าสมมติว่าพูดคุยไม่ถูกคอเนี่ย อาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยแย่ลงนะคะ ความสัมพันธ์ที่อาจจะมองหน้ากันไม่ค่อยโอเค อาจจะโกรธเกลียดกันได้ง่าย มันจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่เกลียดแรงรักแรงอะไรประมาณนี้นะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่โอเคทันทีนะคะ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ มันก็จะพยายามที่จะเข้าใจกันนะผู้คุณนะ เพราะต่างคนต่างเหมือนกันมาเจอกันบางคนด้วยซ้ำนะ บางคู่นะ พยายามที่จะเข้าใจในตัวของอีกฝ่ายหนึ่ง พยายามที่จะปรับเปลี่ยนพลังงานให้ดีขึ้น ทั้งคู่เลย พยายามกันทั้งคู่เลยนะคะ ถ้าว่าเป็นพลังงานที่ดี แต่ถ้าคำพูดมันแรงมันก็ไม่น่าฟังเนาะ ในเรื่องของครอบครัวนะคะ อาจจะแย่นิดนึงเนาะ ในความคิดความรู้สึกอย่างนี้นะคะ โอเค ตรงไม่ตรงยังไงสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไพ่กองที่ 3 Infinity นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะว่าถ้าเรามีโอกาสได้คบกับเขานะคะ จะเป็นอย่างไร Temperance นะคะ Eight of Cups Chariot King of Swords The Hangman แล้วก็ Queen of Pentacles เอาตรงนะ คุณจะมีโอกาสได้คบไหมเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไปๆเข้าๆออกๆมันไม่ชัดเจน ถ้ามีโอกาสได้พบได้พูดได้คุยกัน มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไปๆมาๆกับกลับ และเป็นชาวต่างชาติ หรือถ้าเขาอยู่ไกลนั่นเองก็คือไปมาหาสู่กัน แล้วมันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนไปตลอด ยังไม่มีการได้ลงเอยด้วยซ้ำ คุณอาจจะพบพูดคุยกับชาวต่างชาติที่เป็นม่าย เพราะว่าถ้าเป็นม่ายแล้วถ้าเขามีอะไรก็ตาม สถานการณ์กฎหมายของเขาอาจจะไม่ค่อยโอเค หรือว่าเป็นกฎหมายที่รุนแรงหน่อย เป็นกฎหมายที่ค่อนข้างที่จะยุ่งยากยุ่งเหยิงอะไรประมาณนี้นะคะ แต่มันจะถูกดูแลโดยที่แบบ ไปมาหาสู่แบบ balance นะคะ ไม่ว่าเขาจะมี หรือไม่มีเท่าที่ คือพลังงานมันไม่ได้บ่งบอกว่าเขามีไม่มี แต่ว่าคุณคิดว่ามี แต่ตามหน้าไพ่มันก็คลับคล้ายคลับคลาตามที่ความคิดของคุณนั่นแหละว่าเขามีหรือไม่มีนะคะ เพราะคุณก็หวั่นว่า ถ้าเขาเป็นชาวต่างชาติแล้วอยู่ไกล คุณก็แอบคิดว่าเขามีใครหรือเปล่า ใช่แน่นอนต้องเป็นแบบนั้นในความคิดของคุณ ซึ่งตามหน้าไพ่ก็คิดแบบนั้น ก็บอกมาแบบนั้น มันบอกไม่ได้ว่ามีหรือไม่มี มันไม่กล้าฟันธงหรอกค่ะว่ามีไม่มีเนาะ จริงๆนะ พูดตรงๆเลยแต่เขา balance อะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ แต่ถ้าเป็นสิ่งที่ ถ้าเราคบคุยกันไปแล้วเรารู้ ก็คงจะเป็นอย่างที่คุณคิด นะคะ เพราะมันจะมีไพ่ของการผิดหวังเกิดขึ้น เพราะว่ามันเป็นการไปมาหาสู่กันบ่อย และเป็นการเดินทางไปมาหาสู่นั่นแหละ มันก็เลยไม่มีทางหรือว่ามีวันที่จะได้ชัดเจนในระยะนี้ หรือไม่มีของภาพของความแบบชัดเจนในเรื่องของคู่ครอง แต่เป็นภาพของการไปมาหาสู่แค่นั้น เข้าเข้าออกออก เป็นการคบที่แบบ มันไม่ค่อยมีความสุขไม่มีความหวังเท่าไหร่ อ่ะ มาดูไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรกับเรานะคะ มันชัดเจนมากเลยไพ่กองที่3 มันไม่รู้จะอ่านยังไงแล้ว นะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะ ถ้าใครยัง ไม่ใช่ดวงคุณก็ปล่อยผ่านนะคะ Deception เกิดขึ้น Healing Family Issue Keep an open mind ค่อนข้างที่จะเข้าใจแล้ว This could be the one แล้วก็ romantic feelings เอาตรงนะคุณกับเขาเนี่ยมีแรงดึงดูดต่อกันนะคะ เพียงแต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้ อย่างเช่นถ้าเขาเป็นคนต่างชาติกฎหมายเขารุนแรง กฎหมายเขาชัดเจนว่า เขาต้องผ่านอะไรประสบเขาต้องผ่านกระบวนการต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่เขาอะชอบคุณรักคุณมากเลยนะ ถ้ามันจะไม่ชัดเจนมันก็จะเป็นไปแบบนี้กับคุณไปเรื่อยๆ มันยังไม่เห็นไพ่อื่น แต่มันเป็นไพ่ของปัญหาครอบครัวของเขา เขาอาจจะ ผ่าน ม่ายมานี่แหละเป็นม่ายมาเขาอาจจะมีเด็กมีอะไรประมาณนี้นะคะ หรือตัวคุณเองก็เป็นไปได้อาจจะสลับกันนะคะ เขาอาจจะมีเด็กที่ เอาตรงเลยว่าเป็นไพ่มีเด็กอะนะคะเขามีเด็กที่ต้องดูแล เด็กในที่นี้เป็นลูกของเขาหรือว่าเป็นคนที่เขาต้องดูแลนะคะ คนที่อ่อนแอกว่าเขาอะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณอีก คือตอนนี้เขาก็มีปัญหาของครอบครัวของเขานั่นแหละ มันก็เลยทำอะไรไม่ได้ มันอาจจะถ้าต่างชาติอย่างว่าจริงๆนะกฎหมายเขาไม่ได้เหมือนไทยเรานะคะ ของคนไทยเนี่ยถ้าแบบแยกย้ายกับภรรยาสามีเดิมอะไรอย่างเงี้ย คือปล่อยทิ้งปล่อยขว้างลูกๆอ่ะ บางคนนะคะพูดตรงๆเลย ไม่ได้มีกฎหมายมารองรับนะว่าต้องเลี้ยงลูกอะไรยังไง ถ้าเราไม่มีทรัพย์มากพอ แต่ว่ากฎหมายของเขาไม่ใช่แบบนั้นนะคะ อยากบอกอะไรอีก Heal อ๋อ heart with a key นะคะ heart with a key date เขาอยากบอกอะไร The snake The runner เป็นไพ่พลังงานที่อยากร้องไห้ talking ตรงๆนะอยากร้องไห้ เดี๋ยวนะ photograph เห็นไหมคะ โอเค มันเหมือนแบบเขาอยากให้เราเนี่ยไปออกเดทกับคนอื่นได้ เขายอมรับ เขาอยากบอกว่าคุณสามารถพูดคุยกับใครก็ได้นะ เขาอยากบอกแบบนี้จริงๆนะคะ ถ้าไม่ไหวก็ไปได้ แน่นอนคุณไม่ไหวหรอก ไม่มีใครไหวนะคะ คุณสามารถพูดคุยกับใครก็ได้ คนที่เป็นต่างชาติเหมือนเขาก็ได้ คนที่แบบระยะทางต่างเขาแต่ไม่มีพันธะ คนที่สามารถชัดเจนให้กับคุณได้ อะไรประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ มันไม่รู้จะพูดอะไรไปมากกว่านี้แล้ว เพราะคุณเป็นความทรงจำที่ดีกับเขามากนะคะ โอเค ตรงไม่ตรงยังไงสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ